มาครับผู้ชม และต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ และวันนี้เราจะมาเราจะมาสุ่มเปิดอีกแล้ว น้องอาจจะงงมันจะเปิดแล้วหนาวะ ใช่ครับคุณผู้ชม ก็ผมจะเปิดทำไม ก็ฟาร์มมา เออ นี่ครับคุณผู้ชม นี่จะเป็น เอ่อ crafter seed pack นะครับ ที่รอบที่แล้วเราเปิดไปร้อยกว่าซองครับ แต่ว่าเราไม่ได้เจ้า Dragon Pepper เลยเนาะ รอบนี้เราจะมาแก้แค้นมันนะครับ ด้วย rate เท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่คาดการณ์ก็ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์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  เพราะคนอย่างผมมันไม่มีโอกาสได้นะครับคุณผู้ชมมันไม่มีโอกาสได้ ได้ โอเคไป อย่าไปเสียเวลา แล้วก็ก่อนจะไปเปิดนะครับ ผมมีบริการดีๆจากร้าน
เพราะที่ร้านไอตีเล็กมีบริการขายสัตว์เลี้ยงในเกม Grow a Garden แรคคูน แมงปอ จิ้งจอกแดง นกฮูก ดูสิครับตัวละแค่ สองร้อย บาทเท่านั้น ไข่แมลง ไข่กลางคืน Candy Blossom ยังมีครับคุณผู้ชมและยังมีบริการเกมอื่นเช่น Blue Lock Rival Basketball Zero น้องๆคนไหนที่อยากมีสัตว์เลี้ยง rare ๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ ที่ร้านไอตีเล็กนะครับ เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอเคมาครับคุณผู้ชมเราไปเปิดกันดีกว่า ไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไม่มีแบบเปิดมาแบบปึ้งออกเลยอะจะแพ็คแรกอะไรเงี้ยเราจะได้ไปอวดเขาอะคือแบบไม่ไหวแล้วว่ะ พี่แบบคราฟคราฟไอ้พวกนี้แบบคราฟทุกวันคราฟทุกเวลาที่มันมีให้ว่างนี่ยังได้แค่นี้เนี่ยเห็นไหมห้าสิบเจ็ดถุงเนี่ยอะไรวะอืมอืมอืมเกลือก็เกลือ ยังต้องคราฟอีก ไปเปิด sunflower ดีกว่าไหม ไม่ต้อง craft ด้วย ซึบซึบนี่ นี่ ตรงนี้แหละ จุดยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ความตั้งใจเฮ้ย อุ้ย ก็มีชมพงชมพูอยู่ ก็พอใช้ได้เยอะ ไหวจริงวะ โอ้โห เกลือสองคลิปเลยเหรอ คลิปที่แล้วก็ไม่ได้อะไร คลิปนี้ก็ไม่ได้อะไร อย่างน้อยคลิปที่แล้วก็ดีวายสามเม็ดนะ รอบนี้ดีวายเม็ดเดียวมันยากอะไรขนาดนั้นวะ หืม เฮ้ย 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 ฮะ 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 ก็ ก็ได้แล้ว ไม่มีอะไรมากครับ โอ้โห ได้แล้วนะครับน้องๆ ก็แบบว่า เออ คนมันจะดวงดีอะเนาะ ก็คลิปที่แล้วไม่ได้ไง เออ แบบ อี พี นี้มาแก้แค้น เข้าใจปะ มาแก้แค้นอะ หน้าพี่เนี่ยมาแก้แค้นอะ อู้หูย อู้หูย หวานเจี๊ยบ ไปกดต่อกันต่อตะกี้เม็ดหนึ่ง ชม ไปดู อุ้ย อุ้ย เฉียดอีกแล้ว เรามันต้องเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เฮ้ย ฮึ ฮะ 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 ฮะฮะฮะเอ๊ะ คุณผู้ชม เห็นที่เห็นที่เห็นเหมือนผมเห็นใช่ไหม สองสองเม็ดแล้ว บอกแล้วสูตรเจ็ดสิบสองเอาจริง เอาสูตร เปิดต่อ โอ้ย พาดูมันพูดเนาะ น้องโอ้โหมันได้เหรอ โกโก้โอ้ยอุ้ย เกือบ เกือบ เกือบสามเม็ด เกือบสามเม็ด โอ้โห แฮตทริก แฮตทริก รู้จักปะแฮตทริกอะ โอ้โห คุณผู้ชม นี่ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ทีหลังเนาะ Dragon Pepper นะครับ เดี๋ยวไปทำคลิปรีวิวให้เนาะว่ามันทำอะไรได้มั่งเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วย แล้วก็อะไรอีกดี เออ แล้วก็เม้นชื่อทิ้งไว้นะครับ ถ้าเราสามร้อยซับเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมาแจกเหมือนเดิมครับ